สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นด่านอัปเดตในเกม Yokai Maze กันนะครับ map อัปเดตล่าสุดจะอยู่ใน map หลักเลยครับผม ตอนนี้เขาได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เป็นธีมโรงพยาบาลจิตเวช ภารกิจเหมือนเดิมครับ ตามหาคาตาน่าไปวางตรงรูปปั้นแล้วหาทางออกครับผม จุด safe zone จะเป็นตู้เลยนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าเบี่ยงซ้ายไปเลยครับ จังหวะแรก เข้าไปเก็บอันแรกก่อนนะครับ อันนี้เป็นจุดทางตัน ตัวด่านจะกว้างกว่าเวอร์ชันเก่าแน่นอนครับ อาจจะมีการ lag บ้าง ไปเก็บอันที่สองก่อนนะ มีตัวละครมาใหม่สองตัวครับ เป็นตัวพยาบาลและตัวละครฟ้าฟ้า ในด่านจิโกคุโฮเทลนะครับ แอบก่อน เกือบไม่รอดครับผม ตอนนี้จะเป็นจุดทางตันครับ ดาบอันที่สอง มาถึงจุดนี้ครับ ผมอาจจะเอาไปวางก่อนครับ อุ๊บ เกือบครับผม มุมจะเอโอย เหมือนเดิมครับ มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับผม ดูกันต่อเลยครับ อันนี้ผมตัดมาตอนที่ได้สองดาบเลยละกัน เก็บพลังงานไว้ครับ จำเป็นมากๆด่านนี้ ไปด้านบนดีกว่า มาเจอตัวฟ้าเลย เพราะว่าด้านล่างมันจะอ้อมนิดนึงครับ แต่ก็ไปได้เหมือนกัน ไปข้างล่างก็ได้เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> เพราะว่าเลี้ยวขวาไปก็เจอเลย ตรงนี้เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นแบบนี้คือเป็นจุดที่วางรูปปั้นเนาะ อยู่ทางขวาเลยครับผม เคลียร์ครับสองอัน เดี๋ยวไปทิศเหนือแล้วเบี่ยงขวาไปเลยครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันสามอัน โดนซูมครับผม หาตู้ก่อน แต่มีหน้าเขาให้เยอะอยู่นะฟึบ ตู้สามารถที่จะเข้าซ้อนกันได้เลยครับผม ตัวซามะมา โอเคครับ ปุ๊บ อือหือ เกือบ ออกปุ๊บโดนซูมปั๊บเลย ตอนนี้ผมมาขวาสุดนะครับ เจอผีพยาบาล เปิดไปเลยครับจังหวะนี้ ฝั่งนี้มันจะเป็นจุดทางตันนะครับ เข้าไปเก็บเลยครับผม ได้มาหนึ่งดาบ เดี๋ยวลองเก็บสี่อันดูก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่มันจะเสี่ยงมากๆ ตรงนี้เข้าไปเป็นจุดทางตันครับ ผมวิ่งรอบนอกดีกว่าเดี๋ยวโดนมุมจ้าเอ มาแย่งนี้ก่อน ตอนนี้ดาบอันที่สองนะครับ น่าจะอยู่ห้องนี้ ตอนเข้าจุดทางตันระมัดระวังในเรื่องของศัตรูด้วยครับเพราะว่า จะต้องใช้อาศัยสเต็ปในการจูทับถึงจะรอด ตรงนี้ล็อกเกอร์อยู่ไหนนะโอเค นี่เชื่อมกันเลยครับตรงนี้ ถ้าเลี้ยวขวาเป็นจุดวางรูปปั้น เข้า ตอนนี้หรือเปล่านะ โอเคใช่จำได้ครับเป็นลูกตาครับจำได้แม่นเลยตรงนี้ เป็นจุดทางตันนะอุ้ย แย่แล้ว ต้องจูครับมันเป็นจุดทางตัน ฮึบ ไปเร็ว เข้า ฉิวเฉียดครับ แต่พลังงานให้พร้อม อันตรายมาก นี่ครับอีกอันหนึ่ง เคลียร์ โห เตรียมจุกวิ่งฟึบไปเลย ต้องเข้าฮึบ เดี๋ยวไปอีกอันนึงเลยก็ได้ เลี้ยวขวาไปนะครับ ฟังเสียงเท้าดีๆ มีตู้ให้หลบ เป็นจุดอันตรายครับตรงนี้ รับพลังงานให้พร้อม จะเป็นซามาก็พอครับ โอเคเคลียร์ แย่ละ เต็มจุ โอ้ย วิ่งไปเลยครับ ตาที่แล้วโดนดึงครับผมกะจังหวะไม่ถูก จะรอดแล้วไปหลบข้างหน้าก่อน จังหวะนี้ไปที่รูปปั้นเลยนะครับสามารถดูตามทางผมได้เลยนะ ตอนนี้ที่กลัวคือซามะเนาะ ไม่ใช่ห้องนี้ ตรงนี้เลี้ยวขวา จำเลขศูนย์ได้ ซอยที่ไปเก็บดาบ แล้วก็ขึ้นบน ขึ้นบนเลี้ยวขวา ลงไปมันจะเป็นทางตันเนาะ ตีโค้ง โอเคใช่ รูปปั้นครับผม ไปวางเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทางออกเปิดแล้ว อยู่ซ้ายในสุดเลยนะครับอุ้ย มุมจะเอ๋เลย โอ้ติดอะไรแล้วเข้า โอ้ ผมมากันเต็มเลยครับผม เบี่ยงซ้ายไปเลยครับจังหวะนี้ ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะครับ อาจจะแหบๆนิดนึงนะ โดนไล่ล่าจากด้านหลัง ขอทางเลยครับ โอ้โอ้โอ้ทางตัน อุซามะ คึบโอ้ ถือว่าโชคดีมากครับจังหวะนี้ ตอนนี้เหลือ step คือตรงไปสุดทางแล้วเลี้ยวขวาเลยครับ มาแล้วครับซามะ มากันเต็มเลยจังหวะนี้ ไปเลยก็ได้ ตัวอื่นพอจุกได้ครับผม stamina น่าจะหมดพอดี วิ่งไปเลย มีตู้ให้หลบด้วยครับสำรอง โอเคได้ใช้แล้วครับผม ปึ๊บ
Hello.
โอ้ย เอาแบบ safe ดีกว่าไม่อยากวิ่งใหม่ <laughs> ถ้าจูก็ได้ครับผม โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มามาจูปิดท้ายกันหน่อย หามุมสวยๆแล้วก็วิ่งโค้งไปเลย เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญในด่านแมปใหม่เลยนะครับ เป็นด่านโรงพยาบาลจิตเวชนี่เลยครับ ตะเกียงที่ได้มาเวอร์ชันเต็มตัวเลยครับผม แสงโดยรอบเป็นสีฟ้าเนาะ และนี่คืออัปเดตล่าสุดของเกม Yokai Maze ครับ คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกมนี้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ